สวัสดีครับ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 พี่นุชสวัสดีคิรับท่านผู้ชมรายการสยามปันสุขหัวใจพร้อมให้และแบ่งปันและไม่ลืมื
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะลุงช น หัวใจพร้อมให้และแบ่งปันและไม่ล มรู้
รู รักสามัคคี
รักสามัคคี
พี่นุช
ฮะ
ถ้าพี่นุชตาบอดจะทำยังไง
ไม่บอดลุงชิน
ถ้าสมมติว่าพี่นุชตาบอดตาบอดจะทำยังไง
ก็มันไม่บอด
ทำไมไม่บอดอ่ะ
ก็ไม่มีความรัก ความรักอะทำให้คนตาบอดนี่ไม่มีความรักก็เลยไม่บอด
เอามาจากไหนเอามาจากไหนเอามาจากไหน
ก็ตามต้นโพต้นไม้ใหญ่ๆไงติดไว้อะ
อ๋อเขาเขียนป้ายหรือไปแกะสลักติดไว้ที่ต้นโพ
อ่า ใช่
เขาบอกว่าความรักทำให้คนตาบอดโอ
ถูกต้อ้งเอ
ยพี่นุชเอ้ยพี่นุช
อก็เลยไม่ตาบอด
พี่นุชเอ้
เออทำไมอะ
ยยังยังยังจะไปเชื่ออีกอย่างนี้เขาเปรียบเทียบเขาเปรียบเทียบ
ทำไมอะ อ๋อเป็นคำเปรียบเทียบเหรอ
เออเขาบอกว่า
เอ้า
เวลามีความรักเนี่ยมองไม่เห็นอะไรอย่างอื่นเลยไม่ได้หมายว่าลูกกับตาลูกในตาเนี่ยมันจะบอดไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่เป็นคำเปรียบเทียบ
การที่
อ๋อ
ลูกตาเราเนี่ยนะครับลูกตาที่เรามองเห็นเนี่ย
อ่า
นะมันจะบอดได้เนี่ยมันมีสาเหตุหลายอย่างพี่รู้ไหม
อ่า สาเหตุอะไรมั่งอะ
เป็นกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์อ่ะ
เป็นต้อกระจก
เป็นต้อกระจก
เบาหวานขึ้นตา
เบาหวานขึ้นตา
เกิดอุบัติเหตุไม้แทงตาอย่างเงี้ยโอ้โหตาบอดตาบอดแน่นอนเอ
อ๋อเหรอ โอ้แล้ววันนี้ลุงชินจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเหรอ
อ เล่าเรื่องคนตาบอด
ตาบอดอ่า
ไม่เลยไม่เลยหน้าตาอย่างนี้จะมีความรู้เหรอ
ทำไมอ่ะ เอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะไป กราบขอความรู้
จากใคร
หลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกตทั้งทางโลกและทางธรรมเลย
อ๋อ โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ทีนี้ก็จะรู้ล่ะความรักทำให้คนตาบอดไหม
ไม่กล้าถามหรอกเรื่องความรักอ่ะ
เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้พี่นุชไปกับลุงชินแล้วเดี๋ยวเราไปถามทั้งทางโลกทางธรรมเลย
เดี๋ยวโดนดุ เออ ได้ ได้
นะ
เออ
เออทีนี้จะได้ไม่ไปเชื่อเขาละว่าความรักทำให้คนตาบอดตามใต้ต้นโพ
ก็ไม่รู้เห็นเขาเขียนติดไว้
นะไปนะไปนะครับท่านผู้ชมเราไปด้วยกันไปถามหลวงพ่อกัน <laughs>
ก็เป็นโชคดีที่เราเกิดใน ยุคที่มีพัฒนาการในเรื่องของการดูแล รักษาตาได้โดยไม่ยาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก่อนที่เราจะรักษาควรจะย้อนกลับไปดูว่าไอ้ตาเราเนี่ย ทำไมมันถึงต้องสั้นต้องยาว ตาต้องฝ้าฟาง เป็นต้อกระจกต้อหิน บางทีเบาหวานขึ้นตาก็ ทุกข์ทรมานมากเหมือนกัน สาเหตุที่น่าจะเป็นเรื่อง สำคัญมากก็คือการใช้สายตาของเรา ถ้าเราใช้สายตามากเกินไป โดยเฉพาะปัจจุบันนี้เนี่ยลูกหลานเราก็ ใช้สายตาเพ่งมองโทรศัพท์ทุกวัน ใช้คอมพิวเตอร์ใช้แท็บเล็ต จ้องมอง อันนี้แน่นอนว่าอนาคตสายตาก็จะเสียหาย แต่ในขณะที่อาจจะยังเด็กหรือว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็อาจจะไม่ค่อยรู้สึกอะไร แต่ถ้านานๆไปตาที่ทำงานหนัก เช่นประสาทของตาก็ดี แก้วตาก็ดีมันก็มีต้องมีความเสื่อมมีความเสียหายเป็นธรรมดา แต่ที่ได้บอกไปแล้วพวกเราโชคดีที่เกิดในยุคที่การแพทย์นั้นทันสมัย เดี๋ยวนี้การจะผ่าตัด ตาก็ไม่ยาก การจะไป ลอกตา ก็ไม่ยากเลย แต่เราก็ต้องมี เวลาแล้วก็มีสตังค์ไปจ่ายให้เขา แต่สำหรับคนที่ไม่มีโอกาสที่จะไปรักษา หลวงพ่อหมายถึงคนที่ตาบอดแล้ว การที่ตาบอดแล้วจะให้กลับมาเห็นเป็นปกตินี่เป็นเรื่องยากมากญาติโยม ยิ่งถ้าหากว่าประสาทตาเสื่อมแล้ว เช่นประสาทตาเสียแล้วนี่อันนี้ยากมาก แต่ในเรื่องนี้จึงควรจะ ดูแลป้องกันดีกว่า ควรใช้สายตาถนอมสายตาของตัวเอง ให้ดีที่สุดญาติโยม หลวงพ่อเอง อายุมากขึ้นก็รู้สึกได้เหมือนกันว่า ดวงตาก็เปลี่ยนไป เวลาจะมองจะอ่านหนังสืออะไรก็ต้องเพ่งต้องจ้องมอง ก็เป็นความเสื่อมตาม วัยตามกาลเวลา แต่วันนี้อยากจะพูดไปในมุมที่ว่า คนที่ตามองไม่เห็นแล้วเนี่ยเขาทำอะไรกัน ถ้าหลับตาเราก็จะนึกถึงภาพของ คนขายลอตเตอรี่ก่อนเลยญาติโยม เพราะเป็นอาชีพที่ง่าย แต่ก็ไม่ง่ายสักทีเดียวนะ พอขนาดตาบอดขายลอตเตอรี่ก็ยังมีคนโกงเอา มีคนเบียดเบียน แต่คนที่ตาบอดแล้วสามารถที่จะซ่อมรถได้เนี่ยอันนี้ต้องถือว่า เก่งมากๆ บางคนซ่อมรถมอเตอร์ไซค์บางคนซ่อมรถยนต์ บางคนตาบอดแล้ว ขายขนมปังปิ้งก็ยังได้ บางคนตาบอด สามารถที่จะเดินสายไฟได้เหมือนช่างไฟ อันนี้ก็เรียกว่าน่าทึ่งเลยนะ
วันนี้เราอยู่กันที่หมู่ที่สี่ตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ลุงชินนามาที่นี่เพราะมีเรื่องที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้ดูกับตาตัวเอง เป็นเรื่องของผู้ชายพิการทางสายตา ตาเขานะครับมองไม่เห็นทั้งสองข้าง แต่สามารถประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงตัวเองเลี้ยงคู่ชีวิตส่งเสียลูกเรียนระดับมหาวิทยาลัยได้ โดยมีรายได้จากการซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ ใครจะให้ปะยางก็ทำได้ครับใครจะจ้างไปปรับแต่งเครื่องยนต์ก็ทำได้ซ่อมเบรกถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นเรื่องเล็กๆทำได้แน่นอนครับ แม้แต่เอาเครื่องรถตัดหญ้าเนี่ยนะครับมาให้ซ่อมก็ยังซ่อมได้เลยแหละครับ ชาวบ้านตำบลเนินหอมเรียกพี่คนนี้ว่าช่างเจต คนพิเศษที่ตามองไม่เห็นแต่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ได้
เวลาพี่ฟังวิทยุหรือฟังที่เสียงเขาจากรายการโทรทัศน์นะพี่เจที่เขาบอกว่าโอ๊ยลำบากจริงๆเลยสามีก็ไม่มี
จ้ะ
ลูกก็เล็ก
เออ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออให้เขาช่วยอย่างนั้นนะ
เออ
จะทำงั้นเหรอทำงั้นผมก็ทำได้แต่ไปทำทำไมล่ะคนก็ช่วยมันคนช่วยก็ช่วยอยู่แต่จะให้แต่เขาช่วยไม่ช่วยตัวเองซะก่อน
คนช่วยเขาก็ช่วยแต่เราต้องช่วยตัวเองด้วย
ใช่ ใช่ช่วยตัวเองก่อนแล้วก็ให้คนอื่นช่วย
โอ้โห
ถ้าทำไม่ได้แล้วก็ เออเรียกร้องให้เขาช่วยสำคัญมือดีเท้าดีอะไรดีหมด
เอ้าก็เนี่ยมันช่วยมาตลอดเลยอ่ะไม่เหนื่อยไง
ใช่ เอามันเหนื่อยก็เหนื่อยอยู่
บอดตาตามองไม่เห็นในกี่ปีแล้วพี่
ก็ ตอนนี้ก็ร่วมๆสิบปีแล้ว
สิบปีแล้วพี่ยังไม่เหนื่อยเหรอพี่ให้คนอื่นก็ช่วยแล้วนะ
ร่วมๆไม่เหนื่อยอ่า
นะไปขอร้องเลยไปบอกโน่นเลย หน่วยงานทางภาครัฐ
โอ
นะไม่ใช่เอาแค่ออกใบไอ้อะไรนะผู้พิการมาให้
้ อ่าไม่พูดกัน
ขอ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 มาช่วยหน่อยขอมาช่วยเยอะๆเลย
แล้วคนอื่นที่เขาตาบอดเหมือนเรานะเขาก็จะไม่ช่วยเหมือนอย่างร้องล้ำล้านคนทั่วประเทศ
อ้าว
รัฐบาลจะเอาไหนมาช่วย
เออเราต้องช่วยตัวเองก่อน
ใช่นั่นจะ
เดี๋ยวนี้คนตาบอดก็ เลี้ยงวัวกันได้ ดังที่เราจะเห็นว่าก็มีการเชิญชวน ผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป ช่วยกันบริจาค เพื่อที่จะจัดหาวัว มาให้ ผู้ที่ตาบอดเนี่ย ได้เลี้ยงเป็นอาชีพ อันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาเนี่ย เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็คงจะได้มีโอกาสมีส่วนร่วมกันไป คนตาบอดที่หลวงพ่อเคยรู้จักและนำมาเล่าญาติโยมฟังหลายคน บางคนก็นอกจากตาบอดแล้ว ก็ยังต้องรับภาระ ดูแล คนใกล้ตัว ยกตัวอย่างเช่นป้าคนหนึ่ง ก็อยู่ไม่ไกลจากวัด ป้าขายก๋วยเตี๋ยวได้นะ ทำก๋วยเตี๋ยวได้ตาบอดแต่ทำก๋วยเตี๋ยวให้คนตาดีกินได้ และยังสามารถที่จะ ดูแลน้องซึ่งเหมือนกับ คล้ายๆคน ที่การบกพร่องทางสติปัญญาด้วย อันนี้เขาทำได้และทำมานาน
วันนี้ขอนำเสนอเรื่องของร้านขายก๋วยเตี๋ยวเล็กๆร้านหนึ่งริมถนนสายอ่างซับเหล็ก ซึ่งเชื่อมต่อไปอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ตั้งอยู่ที่หมู่สองตำบลโคกตูมอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนั่นเองครับ ร้านนี้ไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องความอร่อยนะครับ ขายก็ไม่ค่อยดีคนขายก็ไม่สวยจะเอาไปลงเฟซบุ๊กก็คงไม่มีใครกดไลค์หรอกครับ แถมท้ายคนขายยังตาบอดทั้งสองข้างอีกด้วยครับ ยายสมนึกกัญญาเงินอายุเจ็ดสิบปีตาบอดทั้งสองข้างตั้งแต่อายุหกขวบสาเหตุนั้นมาจากโรคตาแดง แล้วก็รักษาแบบไม่ถูกวิธีครับแทนที่จะไปหาหมอกลับใช้น้ำที่ปลุกเสกโดยเพื่อนบ้านมาหยอดตารักษาแทน ด้วยความเชื่อผิดๆครับ สุดท้ายตาก็ค่อยๆมองไม่เห็นจนบอดสนิท ยายสมนึกนั้นยึดอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวมานานกว่าสามสิบปี ทำเองปรุงเองขายเองโดยมีน้องชายที่ป่วยเป็นจิตเวชคอยช่วยเป็นลูกมือสองพี่น้องช่วยกันหาเลี้ยงตัวเอง จนสามารถสร้างที่พักบนที่ดินจับจองเป็นที่อยู่อาศัยได้ตามอัตภาพ
ป้านึกขายตั้งแต่ปีสามห้า
ขอโทษนะครับป้าตอนที่เริ่มขายเนี่ยตาบอดแล้วหรือยังครับ
บอดแล้วป้านึกว่าว่าป้านึกบอดมาตั้งแต่เล็กแล้วอะ แล้วป้าเริ่มมาทำขายของ
อืม
อายุป้านึกก็ได้ตั้ง ยี่สิบกว่าจะเกือบสามสิบแล้วตอนที่ป้านึกมาเริ่มขายอะ
แล้วทำไมไม่เลือกอาชีพอื่นล่ะครับทำไมเลือกอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวซึ่งมันยากยาก
เพราะว่า ยากแต่ว่าป้านึกมันแบบว่าป้านึกทำได้ไงอย่างอื่นนะป้านึกไม่เคยทำเลยป้านึกก็เลยทำไม่ได้ไง อันนี้ป้านึกเคยทำกับแม่แม่เคยสอนมาอะไรมาอย่างเงี้ยก็เลย ก็เลยมาเลือกอาชีพนี้ขาย
ป้าครับ
ค่ะ
เรามองไม่เห็น แล้วทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยให้คนที่เขาตาดีรับประทานเนี่ย เขาบอกว่ารสชาติมันเป็นยังไงครับ
ก็มันเนาะมันก็แล้วแต่คนที่เขาชอบเนาะบางคนเขาก็บอกว่าอร่อยบางคนเขาก็ว่าไม่อร่อยเงี้ยมันแล้วแต่เนาะ
วันหนึ่งขายได้กี่ชามครับ
อ๋อมันเป็นบางครั้งเนาะบางครั้งป้านึกก็ได้ยี่สิบบางครั้งก็ได้สามสิบบางครั้งก็ เช่นวันนี้เพิ่งจะได้แค่สองสามชามนี้เองเนี่ยเพราะว่าไม่ค่อยมีคน
จิตอาสาใจฟ้าชมรมผู้สูงอายุเครือข่ายจังหวัดลพบุรี โดยอาจารย์นฤทธิ์สืบโถพงศ์ พันเอกวิเศษจันทรมาศและพันเอกทองคำ ได้ทดลองชิมก๋วยเตี๋ยวที่ยายสมนึกกัญญาเงินปรุงแล้ว สามารถรับประทานได้จริงๆครับ นอกจากนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวของยายสมนึกยังได้รับมาตรฐานความสะอาดจากหน่วยงานภาครัฐ รับประกันอีกด้วย อันที่จริงแล้วยายสมนึกนั่นก็น่าจะสบายแล้วล่ะครับเนื่องจากมีทั้งบ้านมีทั้งอาชีพแต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้นหรอกครับท่านผู้ชม ก็จะอะไรสิอีกหรอกครับก็บางวันยายสมนึกขายได้ไม่ถึงสิบชามก็มี อย่างวันเนี้ยที่จิตอาสาใจฟ้าชมรมผู้สูงอายุเครือข่ายจังหวัดลพบุรีไปเยี่ยมที่ร้าน ช่วงบ่ายๆแล้วนะครับยายสมนึกขายก๋วยเตี๋ยวได้แค่แปดชามเอง โดยขายชามละสามสิบบาท จะคุ้มค่าแก๊สที่ใช้ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวไหมเนี่ย จิตอาสาใจฟ้าถามอย่างห่วงใย คำตอบที่ได้ไม่ต้องเล่าเป็นอันว่าเรารู้กันนะครับท่านผู้ชม มีหลายอาชีพที่ผู้พิการทางสายตาเลือก แต่คงไม่มีใครเลือกขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเช่นยายสมนึกหรอกครับ หากมองด้านคำสอนของพระพุทธองค์ ยายสมนึกนั้น มีอิทธิบาทสี่ครับ อิทธิบาทสี่นั้นหมายถึงสิ่งซึ่งมีคุณธรรมเครื่องให้บรรลุถึงความสำเร็จตามที่ตนประสงค์ ผู้หวังความสำเร็จในสิ่งใด ต้องทำตนให้สมบูรณ์ด้วยสิ่งที่เราเรียกว่าอิทธิบาท ซึ่งจำแนกไว้เป็นสี่อย่างคือ หนึ่ง ฉันทะความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น สอง วิริยะความภาคเพียรในสิ่งนั้น สาม จิตตะความเอาใจใส่ฝักใฝ่ในสิ่งนั้น และสี่วิมังสา ความหมั่นสอดส่องในเหตุผลของสิ่งนั้น รายการใจฟ้าโดยหลวงพ่ออลงกตและหลวงพ่อไพรินทร์ขอสนับสนุนอาชีพที่นำไปสู่การเลี้ยงตนเอง ของผู้สูงอายุและผู้พิการ โดยมอบสิ่งของเล็กน้อยในเบื้องต้น เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตที่ไม่ย่อท้อ ยายสมนึกกัญญาเงินอายุเจ็ดสิบปีตาบอดทั้งสองข้างตั้งแต่อายุหกขวบ ยึดอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวมานานกว่าสามสิบปีน่าจะเป็นคนดีคนตัวอย่างในหลายๆด้านสำหรับวันนี้อย่างน้อยยายสมนึกนั้นก็เป็นผู้หนึ่งที่มีสัมมาอาชีวะซึ่งก็แปลว่าการเลี้ยงชีพชอบ การเลี้ยงชีพโดยสุจริตที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างนั่นเอง
แล้ว วิชาการทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ป้านึกเล่าให้ผมฟังอีกทีได้ไหมว่าป้านึกไปเอาวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวมาจากไหน
อ๋อป้านึกทำเอาวิชากับแม่
อ่าอ่าอ่า
แม่พาทำมา
สมัยสมัยที่ป้านึกเด็กๆป้านึกยังไม่ได้ตาบอดใช่ไหม ตอนมาตาบอดตอนหกขวบ
ตอนหกขวบเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบ
ค่ะ
ไอ้ที่ว่าเป็นตาแดงแล้วก็ไปรักษาผิดวิธีนะป้านึกนะ
ค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมบางคนอ่ะไม่รู้แต่บางคนก็รู้แล้วป้านึกเนี่ยนะครับ อ่าเป็นโรคตาแดง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำมนต์มาหยอดใช่ไหมป้านึก
นั่นแหละน้ำมนต์ยาอะไรต่ออะไรพ่อแม่ก็พาเอามาหยอดให้ไง
เออกะว่าหายแน่
<laughs>
ปรากฏว่ามันไปอักเสบที่ในลูกตา
มันแสบ
แสบ
มันปวดแสบ
เออเลยเลยเลยผลออกมาก็เลยทำให้ป้านึกตามองไม่เห็นเลย ป้านึกเนี่ยเป็นคนที่ที่ที่หมู่บ้านนี้มาตั้งแต่เกิดไหมครับ
ทั้งลพบุรีนี่แหละที่ลพบุรี
อยู่ลพบุรีเนี่ยนะ
ค่ะ
มาตั้งแต่แรกเริ่มเลย แล้วที่บ้านป้านึกเนี่ย พอตอนป้านึกโตขึ้นมาเนี่ยเขาประกอบอาชีพอะไรกันครับ
พ่อแม่รับจ้างทำ
พ่อแม่ก็รับจ้าง
ทำไร่ทำนากัน
เออแล้วป้านึกนึกยังไงอ่ะถึงได้มาขายก๋วยเตี๋ยว
อ๋อแม่เขาเสียหนีไปแล้ว
พอแม่ตาย
จ้าแม่เสียหนีไปแล้วป้านึกก็เลยจำอย่างที่แม่พาการทำมาก็เลยมาทำ
อ๋อแม่เคยขายก๋วยเตี๋ยว
เคย
ป้านึกก็เลยขายก๋วยเตี๋ยวมั่ง
ขายก๋วยเตี๋ยวขาย ขนม
แล้วแรกๆเนี่ยคนก็ไม่หัวเราะเยาะเหรอบอกเอ๊ะตาบอดนี่จะทำก๋วยเตี๋ยวยังไง
<laughs> มีที่มีคนหัวเราะเยาะจริงๆด้วยแหละมีเลย
อ๋อเหรอเขาเขาเขาพูดเขาพูดเขาพูดว่าไงมั่ง
ค่ะ ฮะ เขาบอกว่าเขาบอกอย่างเงี้ยเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวตาบอดก็เป็นอย่างนี้แหละเขาพูดอย่างเงี้ย
จึงขออนุโมทนาญาติโยมที่ เป็นห่วงเป็นใยวันนี้หลวงพ่อสุขภาพก็ ค่อนข้างดีญาติโยม แต่ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะจากที่ได้ ปรับตัว ลด อาหารทั้ง ขนมหวานของหวานน้ำหวานและก็ ทานแป้งน้อยลง ตอนนี้ก็เพิ่มเวลาพักผ่อนให้ตัวเองขึ้นอีกนิดหนึ่งญาติโยม แต่ หมอก็บอกว่าหลวงพ่อพักผ่อนน้อยไปก็จริงญาติโยม ยิ่งอากาศร้อนๆอันนี้เรื่องหนักนะพออากาศร้อนเข้ามาบางที เลือดมันไหลเวียนไปสมองไม่ทันไม่พอก็บางทีก็มึนๆงงๆนะ เหมือนจะเซเซก็มี แต่ท้ายสุดก็ขอเจริญพรให้ญาติโยมได้ทราบว่าหลวงพ่อ แข็งแรงดีนะสบายดี และมีความสุขกับงาน มีความสุขกับลูกหลานและญาติโยม ก็ขอให้บุญที่ญาติโยมได้ สร้างได้เสริมได้เพิ่มเติมพลังมาที่หลวงพ่อย้อนกลับไปเป็นเพราะปัจจัย เกื้อกูลแก่ชีวิตของญาติโยมและลูกหลานทุกๆคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ขอให้มีความเจริญด้วยศรัทธา ให้เจริญด้วยสติปัญญาที่จะนำพาชีวิตของตนเอง พร้อมด้วยครอบครัวและหน้าที่การงาน ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จโดยทั่วทั่วกัน ทุกคนทุกคนเทอญขอเจริญพร
พี่นุช
ฮะ
เชื่อไหมว่าคนพิการหรือคนตาบอดทางสายตา
จ้ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวได้
เชื่อจ้ะ
เนี่ยเนี่ยลวกอย่างนี้ขายได้เลย
ใช่เห็นมาแล้วเชื่อเชื่อ
เชื่อไหมว่าคนตาบอดสามารถ
อืม
ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ได้
เชื่อจ้ะลุงชิน
แล้วเชื่อไหมว่าคนตาบอดเนี่ยเขาสามารถที่จะทำอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยลืมไปแล้ว
ขายขนมปัง
โอ้
เออ
ทำไมรู้อ่ะ
เอ้าก็เห็นมาแล้ว
ที่ไหน
โอ้ย เห็นในรายการแหละ
สยามปันสุขเหรอ
ใช่เห็นในรายการสยามปันสุขโอ้โห
โอ้โห ติดตามรายการด้วย
ใช่
ดูในรายการสยามปันสุข
ใช่แล้ว
เลยรู้ว่าคนตาบอดสามารถ ขายก๋วยเตี๋ยวได้คนตาบอดสามารถซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ได้คนตาบอดสามารถขายขนมปังก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใช่ขายก๋วยเตี๋ยวขายขนมปังซ่อมมอเตอร์ไซค์
แล้ว แล้วพี่นุช
ฮะ
พี่นุช เชื่อหรือยังว่าความรักไม่สามารถทำให้คนตาบอดได้
เชื่อแล้วว่าความรักไม่สามารถทำให้คนตาบอดเป็นคำเปรียบเทียบค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับสาระดีๆอย่างนี้นะครับท่านสามารถติดตามชมได้ในรายการสยามปันสุขพบกันทุกๆวันในเวลานี้นะครับรายการสยามปันสุขสำหรับวันนี้ผมลุงชินสุดหล่อและพี่นุชสุดสวย
และพี่นุชสุดสวย สวัสดีคะ
สวัสดีครั่ บ พบกันหน่อยนะ